สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินน้ำยากะทิไก่เนาะค่ะเนาะ ไก่เหลือจากไก่เฮาอบเนาะค่ะอบจะกินวันคริสต์มาสมันเหลือก็เลยเอามาเฮ็ด มาตำเป็นน้ำยากะทิไก่เนาะ เห็นบ่คะ นี่ แซ่บๆนะจ๊ะ อันนี้บ่ได้ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะใส่แต่เกลือกับน้ำปลาหน่อยนึงเนาะแล้วก็ผงชูรสของเฮา เห็นไหมคะยั่วๆนะจ๊ะ โอ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายไหล อยากกิน ขอชิมเบิ่งจักหน่อยก่อน มามาจ้ะมากินนำกันเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ